ทำตาที่นั่นดีที่นู่นดี แต่ละที่ต่างกันยังไงมีวิธีการทำยังไงวันนี้หมอจะมาเล่าให้ฟัง
คุยกับหมอบี ศัลยกรรมตกแต่ง
สวัสดีครับผมนายแพทย์ฉัตรพงษ์ ศาสตรสาธิตสมาชิกสมาคมศัลยแพทย์ตกแต่งแห่งประเทศไทยวันนี้มาคุยกับทุกคนในเรื่องของการทำตาสองชั้นบ้าง พวกเราคนไทยคนเอเชียร้อยทั้งร้อยอาจจะอยากมีตาสองชั้นเพื่อให้มันเกิดตาโตขึ้นตามีมิติตาหวานขึ้นอะไรก็แล้วแต่ ทีนี้การเกิดตาสองชั้นนะทำไมฝรั่งมีเราไม่มีนะครับ การเกิดตาสองชั้นนั้นมันเกิดจากกล้ามเนื้อที่ใช้ลืมตาของเราหรือเรียกว่า levator palpebrae นะครับกล้ามเนื้อนี้มันเกิดจาก มันมาจากหลังลูกตาเรา แล้วมันก็จะอ้อมมาด้านหน้านะครับมายึดเกาะกับไอ้กระดูกอ่อนเล็กๆที่มันเป็นแผงขนตาเราเนี่ยแต่ก่อนที่เขาจะมาเกาะเนี่ยเขาจะแปลงร่างก่อนเป็นลักษณะของเนื้อเยื่อบางลงหรือเรียกว่า fascia ทีนี้ในฝรั่งเนี่ย fascia เนี่ยจะแยกเป็น2แฉก มันจะมีแฉกที่มายึดเกาะใต้ผิวหนังเลยแล้วก็ไปยึดเกาะที่กระดูกอ่อนนี่เลยแต่คนเอเชียจะไม่มีนะครับเขาเลยมีชั้นตาที่มันค่อนข้างจะโตแล้วก็ rigid มาก ถ้านั้น เราอยากจะให้มีตาสองชั้นเราก็ต้องทำให้เกิดการเกาะของชั้นใต้ผิวหนังของเราไปเกาะที่กล้ามเนื้อนี้ทีนี้วิธีการทำมันมีอยู่2อย่าง เอาง่ายๆคล้ายๆกับการทำจมูกคือแบบปิดกับแบบเปิด แบบปิดในเรื่องของการทำตา2ชั้นก็คือลักษณะของการที่เหมือนเย็บ3จุดที่เคยได้ยินกันนะครับข้อดีของวิธีนี้ก็คือโอเคมันจะไม่มีแผลเพราะฉะนั้นเป็นรอยจุดเล็กๆโอกาสบวมโอกาสอะไรมันก็หายเร็วกว่านะครับ วิธีการทำก็คือว่าเราจะต้องวาดเส้นก่อนทีนี้หมอจะบอกว่าการวาดเส้นชั้นตาแต่ละหมอก็ไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นต้องเข้าใจ anatomy ต้องดูเป็นมันเหมือนกับการแต่งหน้าหรือการ วาดเส้นอายไลเนอร์อะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่า ถ้าแต่งหน้าแล้วมันดูตลกเนี่ยมันลบได้มันเปลี่ยนได้แต่ว่าถ้าเป็นการผ่าตัดมันอาจจะถาวรกับเราเลยนะครับอาจจะเปลี่ยนไม่ได้เพราะฉะนั้นเลือกดีๆ ถ้าคนดูเป็นเนี่ยมันจะมีเส้นธรรมชาติอยู่นะครับว่ามันควรจะเป็นแนวนี้นะ แล้วอย่าไปโตเกินไปหรือมันผิดธรรมชาติมันก็จะดูหลอกนะฮะทีนี้หลังจากเขา มันจะต้องมีการฉีดยาชาทั้งด้านนอกและด้านในนะครับเพราะฉะนั้นวิธีนี้ข้อเสียคือ อาจจะเจ็บกว่าวิธีอีกวิธีหนึ่งนิดนึงเพราะว่ามันจะต้องมีการฉีดยาชาแล้วปลิ้นมาฉีดด้านในด้วยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะใช้ไหมที่เย็บอาจจะเป็นไหมถาวรหรือไหมละลายก็แล้วแต่สไตล์นะครับ เย็บรวบจากชั้นใต้ผิวหนังเพื่อให้ทะลุเข้าไปด้านในมันก็จะเกิดเป็นเหมือนพังผืดหรือ แผลเป็นให้มันเกิดรอยบุ๋มนะครับเป็นแนวเป็นเส้นขึ้นในบางรายอาจจะเพิ่มแผลเจาะเล็กๆเพื่อเอาไขมันออกได้นะครับในบางรายที่ไขมันเกินแต่พวกนี้เราใช้กับคนที่อายุน้อยแล้วไม่มีหนังเกินและต้องการทำให้เกิดชั้นเท่านั้นโดยที่ไม่ต้องแก้ไขปัญหาอื่นๆส่วนอีกวิธีหนึ่งนะครับวิธีเปิดหรือการกรีดยาวบางคนอาจจะกลัวนะครับพอบอกว่าเป็นการกรีดตากลัวแผลจะบอกว่าแผลอันนี้มันจะอยู่ในรอยชั้นตาที่มันเป็นชั้นตาธรรมชาติของเรา แล้วเป็นเส้นบางๆเท่านั้นเองในประสบการณ์ของหมอเท่าที่ทำมาแผลโอกาสแผลเป็นตรงนี้เกือบไม่มีเลยนะครับหรือยังไม่เคยเห็นเหมือนกันนะฮะที่เป็นแผลเป็นเป็นเรื่องเป็นราวนะครับก็จะเวลาหายก็จะเป็นเส้นบางๆเท่านั้นแล้วมันอยู่ในชั้นตาเพราะฉะนั้นมันก็เป็นธรรมชาติ ทีนี้มันทำให้เราทำเก็บหนังเกินได้นะครับเพราะเราจะตัดหนังเกินแต่ว่าการตัดหนังเกินก็จะต้องมีศิลปะนะ ตัดโค้งแค่ไหนไม่ให้มันเกินไปแล้วก็ไม่ทำให้คุณตาแห้งหรือตาปลิ้นนะครับมันต้องมี limit หรือมีข้อจำกัดอยู่เช่นกันหลังจากนั้นเราจะเข้าไปชั้นใต้ผิวหนัง แล้วก็เข้าไปหาชั้นไขมัน ชั้นไขมันเนี่ยจะอยู่ใต้เยื่อบุลูกตาอีกทีหนึ่งนะครับคุณจะเห็นว่าเราต้องเข้าใจแต่ละชั้นของ anatomy หรือกายภาพของเปลือกตาดีๆนะครับไม่ใช่ว่าแพทย์ทุกแผนกจะเข้าใจตรงนี้นะฮะหลังจากนั้นใต้ ชั้นไขมันถึงจะเป็นไอ้กล้ามเนื้อที่ใช้ลืมตาเนี่ยนะครับ เรามาส่วนชั้นไขมันเราจะทำอะไรกับมันบางคนอาจจะต้องเอาออกบางส่วนในส่วนหางตาถ้ามันเกินมันตุ๋ยบ้าง หรือบางคนเอามาใช้ประโยชน์ในลักษณะคนตาแห้งแล้วก็แทนที่เราจะเอาออกแล้วก็ย้ายมาเติมในส่วนที่มันโหลไปหรือว่ามันขาดไปนะครับส่วนใหญ่หมอจะไม่เอาออกทั้งหมดจะเอาออกแค่บางส่วนเพราะฉะนั้น ไม่งั้นอีกหน่อยอ่ะพออายุเยอะขึ้นอ่ะเราก็จะกลายเป็นคนตาโหลตาโบหรือตาเศร้านะฮะ แล้วหลังจากนั้นเมื่อทำ work on กับไขมันเสร็จเราก็จะไปดูของชั้นกล้ามเนื้อละว่าเราจะเย็บชั้นใต้ผิวหนังเพื่อมาเกาะกับกล้ามเนื้อเนี่ยตรงจุดไหนบ้างมันต้องมีความตึงที่เหมาะสมนะครับตรงนี้ก็จะต้องมีความเหมาะสมอยู่ คุณจะเห็นว่าและบางคนกล้ามเนื้อหย่อนเราก็เย็บกระชับได้มันจะแก้ปัญหาได้ทุกส่วนเพราะมันเป็นการเปิดดูกายภาพทั้งหมดนะฮะแล้วก็การกลัวแผลตรงนี้มันก็ไม่ค่อยมีแล้วจริงๆมันเจ็บน้อยกว่าเพราะมันฉีดยาชาเฉพาะด้านนอกเท่านั้นนะครับ ก็จะแต่ข้อเสียใช่มันมีความบวมนานกว่า แต่ปกติเนี่ยประมาณ 3-4 หรือ 5 วันเนี่ยเราก็ตัดไหมแล้วความบวมเนี่ยประมาณ 80-90% จะหายภายใน 2 อาทิตย์นะครับจะเหลือประมาณ 10-15% ประมาณนี้ ที่มันจะต้องใช้เวลาในการยุบบวม1เดือน2เดือนหรือ3เดือนอะไรก็แล้วแต่หรือนานกว่านั้นแล้วแต่นะครับคือจะบอกแค่ว่าที่ 2-4 ที่เราเห็นความบวมมันอยู่นะมันยังไม่จบ มันยังสามารถจะดีขึ้นได้จนหายเป็นธรรมชาตินะครับแค่ว่ามันจะนานกว่าวิธีเก่านิดนึงแต่ว่ามันก็จะได้ชั้นที่มันโอกาสหลุดน้อยกว่า แล้วก็เป็นไปตามกายภาพจริงๆมากกว่านะครับ มีบางคนบางรายหมอบางท่านใช้วิธีแบบเปิดแต่ข้างในเป็นลักษณะเย็บรวบโดยใช้ไหมละลายซึ่งวิธีนี้หมอไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะว่า หลังจากที่มันหายแล้วมันมีโอกาสหลุดก็มีนะฮะชั้นหลุดก็มีแล้วก็สุดท้ายในเปลือกตาเราก็จะเป็นพังผืดชั้นแต่ละชั้นมันก็จะไม่สามารถแยกกันได้เมื่อต้องมาผ่าตัดแก้ไข มันก็จะทำได้ยากขึ้นแล้วก็จะมีแผลเป็นมากขึ้นนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่คนสนใจคือการเปิดหัวตาการเปิดหัวตานั้นน่ะ คนเอเชียเราจะมีหนังตาหัวตาปิดที่เรียกว่า epicanthus เป็นเนื้อนะครับ แล้วก็ตรงนี้มันจะค่อนข้างถาวรกับเรามากและ rigid มาก เพราะฉะนั้นบางคนพยายามไปทำสร้างเส้นให้มันเป็น2ชั้นเหนือจากตรงนี้ให้เหมือนฝรั่ง มันจะดูตลกและไม่เป็นธรรมชาติ เพราะชั้นตาจะต้องตามเส้นนี้ไป แล้วก็เปิดค่อยๆไล่เปิดไปจนถึงหางตา บางคนที่อยากจะเปิดหัวตาจริงๆอ่ะมันเกิดมาจากคนที่บางคนตั้งแต่กำเนิดนะครับ มีหัวตาตรงนี้ epicanthus ตรงนี้มันหนาจริงๆ แล้วมันก็ปิดจนมันดู ผิดธรรมชาติ เราก็จะต้องไปผ่าตัดแก้ไขความผิดปกตินี้ให้เขา เอามาใช้ใน cosmetic หรือความงามกันบ้างนะครับ แต่คุณมันจะต้องมีแผลตรงสามเหลี่ยมตรงหัวตาเนี่ยอีกนิดนึง แต่ลักษณะแผลตรงหัวตาเนี่ยมันมีโอกาสที่จะแดงและเป็นแผลเป็นได้มากกว่าแผลบนเปลือกตา เพราะฉะนั้นเราจะทำในรายที่จำเป็นจริงๆเท่านั้น หรือคนที่อยากทำจริงๆอ่ะก็จะต้องรู้นะครับว่าเกิดแผลตรงเนี้ยมันอาจจะมีโอกาส แดงบ้างในช่วงแรกๆนะฮะ แล้วก็คุณจะมีความรู้สึกอาจจะต้องมีความรู้สึกระคายเคืองหรือลมเข้าตามากกว่าปกติเนี่ย อาจจะนานหรืออาจจะตลอดไปเลย เพราะฉะนั้นถ้าจะเลือกทำก็ปรึกษาคุณหมอดีๆ เพราะฉะนั้นเวลาคนไข้เข้ามาหาหมอหมอก็จะ ดูปัญหาก่อนว่าแต่ละคนมันต่างกันยังไง อีกอย่างที่ต้องยอมรับความจริงกันคือว่าหนังเราจะเริ่มเกิน รู้สึกว่ามันเริ่มเกินหรือหย่อนเนี่ยตั้งแต่อายุ 20 ปลายๆแล้วนะครับ ฉะนั้นโอกาสที่จะไปทำเย็บ 3 จุดแล้วได้ผลดีมันเฉพาะคนอายุน้อยจริงๆ แล้วไม่มีปัญหาตรงนี้จริงๆเท่านั้น เข้ามาดูเข้ามาวิเคราะห์ปัญหากันครับว่าแต่ละคนมันต่างกันยังไงนะ แล้วก็ลองแชร์ลอง subscribe ให้เพื่อนๆดูว่าถ้าคิดว่ามันเป็นประโยชน์กับคุณคลิปนี้มันเป็นประโยชน์กับคุณในการเลือกแพทย์แล้วก็เข้าใจของการผ่าตัดทำตา โอเค แล้วก็โอกาสหน้าหมอจะหาสาระมา ฝากทุกๆคนเรื่อยๆนะครับ ยินดีครับ แล้วเจอกัน